อ่ะ สวัสดีครับ ร้าน B-Racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสามครับ ก็ มารีวิว คันนี้ให้อีกทีนึงนะครับ เป็น AJ นะครับ เป็นรถ AJ นี่ ประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยเห็นเปล่าเออก็เนี่ยครับ ค่าไฟก็ประมาณเนี้ยนะ จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ชาร์จหรอกครับ ค่าไฟอย่างนี้เขาน่าจะชาร์จเกือบทุกวันด้วยมั้ง เราก็เราก็ไม่ได้ชาร์จทุกวันน่ะ ก็น่าจะประหยัดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับ ประมาณนั้น AJ ตัวนี้เป็นคันใหญ่หน่อยครับ นั่งได้สองคนสบายเลย ก็คือเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น สองพัน วัตต์ครับ สองพัน วัตต์ อ่า เป็น อ่า เป็น สองพัน วัตต์ อ่า หกสิบ โวลต์ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ อ่าฮะ ประมาณนั้น คันนี้เนี่ยเป็น gen แรกๆเลยครับที่ได้มา คันนี้มีทะเบียนนะครับ เป็นรถที่จดทะเบียนได้ด้วย เอ่อ มีทะเบียนมาแล้วด้วยยังไม่ได้ติด เป็นรถใน gen แรกๆที่ที่เริ่มเล่นกัน ก็คือคันนี้น่าจะซื้อมาน่าจะปีที่แล้วมั้ง เกือบเกือบปีนะ ประมาณเนี้ย ก็ จุดอ่อนของเขาก็มีครับ คันนี้คือแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังเป็นแบตเจลอยู่นะฮะ แบตเจลก็ไม่ค่อยแจ๋วครับ ไม่ค่อยแจ๋ว เพราะว่า อ่า ตอนเนี้ยคือวิ่งไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก่อน น่าจะ สองพันกว่าโลเปล่าวะ เนี่ย สองพันห้าร้อยโล สองพันห้าร้อยโลเนี่ย แบตเตอรี่เริ่มเริ่มเสื่อมแล้วครับ อ่า เริ่มเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็คือ คือพูดง่ายๆว่าเติมชาร์จแบตทีหนึ่งเต็มเนี่ย วิ่งความเร็วหก คันนี้วิ่งได้หกสิบ วิ่งได้หกสิบเนี่ย ไม่น่าจะเกินยี่สิบโลอะครับ ความเร็วก็ drop ลงมาเรื่อยๆ drop ถึงขนาดว่าถ้าวิ่งสามสิบสี่สิบก็วิ่งไม่ออกแล้ว ขึ้นสะพานจะไม่ค่อยไหวแล้ว อือฮึ ประมาณนั้น แต่ช่วงแรกๆดีนะ ช่วงแรกเนี่ยชาร์จ ชาร์จไฟทีหนึ่งวิ่งได้สามวันเลย ตอนนี้เริ่ม เริ่มคลายแบตเตอรี่เริ่มไม่ค่อยอยากจะเก็บไฟแล้ว อือฮึ ยังไม่กี่เดือนเองนะ เออ แต่น่าจะเกิน น่าจะเกินประกันแล้วมั้ง ก็นี่ขนาดแค่สองพัน สองพันกว่าโลเองครับ สองพันกว่าโลยัง ยังอันนี้ไม่ได้เลย ยัง เก็บไฟเริ่มไม่ค่อยอยู่แล้ว พูดง่ายว่ารถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเอามาเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมเนี่ยแจ๋วเลยครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนี่คือชาร์จไฟเข้าเร็วด้วย แล้วก็ จ่ายไฟได้ดีกว่า และจ่ายไฟได้แรงกว่าอะไรประมาณนี้ด้วยครับ เสถียรกว่า อยู่ได้นานกว่าอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็เบากว่าด้วย อันนี้คือ เป็นน่าจะเป็น gen แรกที่วิ่งได้หกสิบ เพราะว่า gen ที่สองออกมาเนี่ยเห็นเป็นรุ่นนี้หน้าตาเดียว หน้าตาเดียวกันเลยเหมือนกันเลย ก็คือเขาจะวิ่งได้แปดสิบแล้วอ่าฮะ แบตเตอรี่เขาน่าจะอัปเกรดแล้วด้วย แล้วก็ในราคาเดียวกัน คันนี้ก็ ซื้อมาน่าจะสี่หมื่นกว่าครับ ประมาณนั้น ก็คร่าวๆเป็นคลิปสั้นๆละกัน ก็ลงเท่านี้ก่อนให้ให้ดูว่าเออ ถ้าเพื่อนๆซื้อรถเนี่ย เตรียมใจไว้เลยเรื่องแบตเนี่ย เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยหัวใจของเขาคือแบตเตอรี่เลยครับ ส่วนมากที่ซื้อมาในราคาทุกราคาเนี่ยจะได้แบตเตอรี่เป็นแบบนี้หมด อ่าฮะ ก็ต้องทำใจไว้เลยว่าวันหนึ่งลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนแบตเป็นลิเธียมอยู่แล้ว พอเปลี่ยนเป็นลิเธียมเนี่ยคือจบเลยครับ ใช้ใช้ดีใช้ยาวแน่นอน แต่แบตอันนี้ไม่ยาวครับ แบตอันนี้ก็คือไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ไม่ค่อย ในซอยได้อยู่ใช้ทุกวันได้อยู่ แต่ออกไปข้างนอกก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ก็เปลี่ยนเป็นลิเธียมเนี่ยน่าจะจบเลย ครับผมก็ รีวิวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วเดี๋ยวค่อยดูคลิปอื่นต่อไปแล้วกัน ขอบคุณครับ มีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ